น่าสงสารอังกฤษนะจัดตัวมานี่แบบ เหมือนผู้เล่นมันดีเกินไปอ่ะ ดีเกินไปจริงๆนักเตะเก่งเยอะมากไม่รู้จะเอาใครเข้าใครออกคือน่าสงสารแกเรธ เซาธ์เกตอ่ะน่าเห็นใจดีกว่าไม่รู้จะเลือกใครว่าไหม ไหนมีคำถามอะไรไหมกับทีมชาติอังกฤษชุดนี้
แม็กควายไม่ติดอะ รู้สึกยังไง
ผมว่าถ้าดูจากฟอร์มช่วงที่กลับมาดีปีนี้ เป็นเป็นช่วงที่ผมคิดว่าเฮ้ยแม็กควายน่าจะติดนะแล้วก็ก่อนตัดตัวเมื่อวานผมว่าแม็กควายน่าจะอยู่ในทีมแต่โอเคสุดท้ายรายงานบอกว่ามันเป็นเรื่องสภาพร่างกายนะแม็กควายเรียกความฟิตไม่ทันแล้วก็ เอ่อน่าจะต้องใช้เวลาประมาณสักสองนัดเลยในรอบแบ่งกลุ่มที่อาจจะ ไม่ได้ฟิตพอใช่ไหมดังนั้นตอนนี้เหมือนเซาเกตต้องเลือกสองคนระหว่างแม็กควายกับลูคชอว่าไอตัวที่แบบ สำคัญต่อทีมนะมีประสบการณ์ลงไปเล่นได้เลยเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษได้เลยนะแต่ว่า มันไม่สมบูรณ์ถ้าเอาไปทั้งชอทั้งแม็กควายคือไม่สมบูรณ์เต็มร้อยไม่ได้มี match fitness ทั้งคู่ มันก็อาจจะเสี่ยงไปแล้วเป็นกองหลังทั้งคู่ด้วยใช่ไหมทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็กซ้ายก็เลยต้องเลือกคนใดคนหนึ่งคราวนี้ ผมว่าเซาเกตเลือกลุคชอเพราะว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายคุณภาพลุคชอนะถ้าฟิตนะ ผมว่ามีประโยชน์มากๆเพราะว่า option ที่เหลือการเอาทริปเปียร์ไปเล่นก็คือแบ็คขวาที่เล่นแบ็คซ้ายได้ดีอ่าไม่ได้เล่นไม่ได้ก็เล่นได้ดีใช่ไหม โจโกเมสก็เป็นแค่ backup ใช่ไหมไม่ได้เป็นตัวจริงแน่ๆถ้าจะมองถึงทัวร์นาเมนต์ major จะบอกเอาโจโกเมสไปเล่นแบ็คซ้ายใช่ป่ะ นั้นแบ็คซ้ายตอนนี้เบนชีเวลก็ไม่ได้ติดชุดนี้ จะมีใครกับตัวอื่นก็ไม่ได้เป็นพวกที่เล่นเล่นแบ็คซ้าย ในระดับทีมชาติเกินสิบนัดเลยใช่ไหมโกเมสอะ เล่นกองหลังชุดเนี้ย สิบห้านัดใช่ไหมสิบสี่ สิบห้านัดเนี่ยถือว่า มากสุดแล้วด้วยซ้ำอ่ะที่จะโยกไปเล่นแบ็กซ้ายดังนั้นมันก็เลยต้องตัดคนหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกก็เลยกลายเป็นแม็กไวร์ผมว่า เอ่อคนเนี้ยแกเรธ เซาเกตเลือก ไม่ไม่ขัดใจแฟนบอลมากนักนะแล้วก็ไม่ได้เอาลูกรักด้วยไม่มีราฮีมสเตอร์ริงนะไม่มีตัวเก๋าอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันมันไม่กังขานะมาคัสแรชฟอร์ดถ้ามองถึงคุณภาพของเขาดีแต่คุณภาพตัวรุกอังกฤษอ่ะมันดีแบบดีมากอ่ะดีในระดับที่วันนี้ไม่แปลกเลยว่า คิดด้วยระบบ เอ ไอ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือจะเป็นโพลหรือจะเป็นการออกราคาอย่างถูกกฎหมายในยุโรปเนี่ย อังกฤษคือเต็งหนึ่งใช่ไหมดังนั้นตัวรุกมันดีมากทำให้เลือกยากจริงๆแม็กไวร์ไม่ติดแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยถ้าแม็กไวร์ไม่ติดอะ เซนเตอร์เอาใครเล่นใช่ป่ะ ที่เหลือมันจะมี ตัวอย่างลุยส์ดังเอนสรีคอนซามาเกฮีสามคนนี้น่าจะแบบเบียดเบียดกันเพื่อไปยืนคู่กับจอห์นสโตนที่เป็นตัวหลักใช่ไหมแบ็คขวาเนี่ยแน่นอนว่าเขาใช้ไคลวอลเกอร์นะทริปเปียร์ต้องโยกไปซ้าย แล้วเอนซี่คอนซ่าเนี่ยก็จะเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยเล่นแบ็คขวาได้ด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ติด แต่ที่น่าเสียดายคนหนึ่งตำแหน่งกองหลังนะคือยาเรตเบนเวตของเอเวอร์ตันเนี่ย เล่นดีฤดูกาลเนี้ยยาเรลคอนซ่าของลิเวอร์พูลก็ดีแต่โอเคขาดประสบการณ์หนนี้หลุดไปผมว่าสมเหตุสมผลแล้วที่คอนซ่าหลุดนะแต่เชื่อว่าอีกสองปีข้างหน้าคอนซ่ากับทีมชาติอังกฤษรวมไปถึงอีกสองปีข้างหน้าเบรนเวตกับทีมชาติอังกฤษผมว่าสองคนนี้จะขยับขึ้นมาเป็นทางเลือกอันดับต้นๆได้นะถ้ายังรักษาฟอร์มที่ทำได้จากฤดูกาลที่ผ่านมานะ แต่ถ้าคิดแบบนี้นะถ้ามุมผมแบบมองถึงงานโค้ชอีกสองปีข้างหน้าสี่ปีข้างหน้าในรายการเมเจอร์นะ แล้วการเอาดังกับเกฮีมาเอาคอนซ่ามาถ้าติดเบรนเวตหรือคอนซ่ามาสักคนให้เก็บประสบการณ์ก่อนจะถึงรายการใหญ่อย่างฟุตบอลโลกอีกสองปีข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็เป็นประโยชน์นะก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ที่ไม่ได้เลือกทั้งคอนซ่าทั้งเบรนเวตผมว่า เสียดายมากกว่าไม่มีแม็กไวร์ที่ไม่สมบูรณ์อีกการไม่มีทั้งคอนซ่าทั้งเบรนเวตในกองหลังชุดเนี้ย เธอว่ากลางอังกฤษเนี่ย มีไรซ์มีจูดเนี่ย มันดีอยู่แล้วนะ อยากเห็นอังกฤษเล่นแบบ สี่ สาม สาม หรือเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้มีตัวรุกแบบสี่ตัวข้างหน้าไปเลย เธอว่าไง
สี่สองสามหนึ่ง
สี่ สอง สาม หนึ่ง จะได้มีตัวรุกเยอะๆเลยนะเพราะว่าข้างหน้านี่ก็น่าสนใจโอเคไม่มีแรชฟอร์ดแล้วใช่ไหม แต่ว่าตัวที่ยังอยู่นะแอนโทนีกอร์ดอนยังอยู่นะใช่ป่ะมีโอลิวัตกินส์มีเอวันโทนี่อยู่ด้วยใช่ป่ะเอบริชิเอเซ่ยังอยู่นี่ตัวพาเลสที่โชว์ฟอร์มดีขึ้นมาใช่ป่ะ แต่ตัวที่หลุดไปอ่ะตัวที่เป็นตัวหลักเลยโคพาลเมอร์ฟิลโฟเดนพวกนี้ยังอยู่เป็นตัวบนใช่ไหมโบโยซาก้าแต่ว่าไอตัวหลักเลยอ่ะ ที่เคยเล่นมากับทีม เป็นเป็นทางเลือกซักอันดับสองอะไรเงี้ยนะมาโดยตลอดคือ Jack Grelish Jack Grelish หลุดเนี่ยผมว่าน่าเสียดายเจมส์เมดิสันเนี่ยผมว่าหลุดเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ทั้งสองคนเนี้ยถ้ามองว่าเมดิสันหลุดก่อนเลยนะแล้วตอนแรกตามข่าวนี่บอกว่าหลังจบเกมกับไอซ์แลนด์ช่วงคืนวันศุกร์อ่ะจะค่อยคัดตัวด้วยแต่ว่าไปไปมาๆปรากฏว่า ให้บทสรุปเลยไม่คัดเลยไม่ไม่รอเตะวันศุกร์ก่อน ตัดตัวเลยใช่ไหม แล้วแคมป์ตอนเนี้ยไม่มี Jack Grelish แล้วใช่ไหม ไม่มี Jack Grelish ผมว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควร นั่นหมายความว่าตอนนี้เขาเลือกกอร์ดอนมาก่อนกรีลิช เลือกโบเว่นก่อนกรีลิชอ่ะก็ถือว่ากล้าที่จะลองของใหม่ๆเลือกเอบริชิเอเซ่ก่อนกรีลิช ก็ก็ สบคำสบหมาที่บอกว่าเฮ้ยเกเรตเซาเกตมักจะเลือกลูกรักหรือเปล่าเลือกนักเตะที่แบบ เป็นลูกหม้อเก่าเป็นหลักหรือเปล่า ผลเนี้ยก็ถือว่าเขาพิสูจน์ตัวเองเต็มที่แล้วอ่ะแล้วอ่ะผมว่า โอกาสถึงแชมป์ของอังกฤษหนเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบเลยนะคือมีโอกาสสูงมาก นะแล้วก็เป็นเป็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เกเรตเซาเกตเคยทำทีมมาเลยก็ว่าได้แต่ จะโดน โดนตำหนิอยู่จุดเดียวคือเกมรับมันไม่สุดมันไม่ปัง แต่ว่ากลางจนถึงหน้าเนี่ยโอ้โหคุณ คิดดู มีเดแคลนไรซ์อยู่แล้วอ่ะเป็นเบอร์หกหรือเบอร์แปดก็ได้ใช่ไหมแล้วยังมีดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มดีขึ้นมาอย่างโคบี้ไมนูของแมนยูเป็นกลางรับได้เป็นกลางแบบ box to box ได้อดัมวาตันเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ไม่เห็นว่าเฮ้ยดีพอที่จะติดทีมชาติอังกฤษชุดนี้เลยเหรอแต่ว่าตำแหน่งเขาคือกลางเชิงกลางรับเล่นกลางคู่ได้ดีกับพาเลซใช่ไหมช่วงท้ายฤดูกาลก็เป็นกองกลางอนาคตไกลน่าจับตามอง ตรงกลางนี่มีทั้งวาตัน มีทั้งกาลาเกอร์มีทั้งแมนูที่จะ เหมือนเลือกได้ที่จะไปเล่นกับเดแคลนไรซ์คราวนี้จูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็เลือกได้สองทางเหมือนกันคือเอาจูดถอยลงไปเล่นกับไรซ์เลยก็ได้หรือเอาจูดขึ้นมาเล่นเป็นเบอร์สิบก็ได้แล้วอย่าลืมว่าเบอร์สิบที่ดีมากๆของอังกฤษที่มีอยู่แล้วอ่ะคือโคพาเมอร์โคพาเมอร์ผมว่าไม่ต้องเป็นปีกแล้วอ่ะไม่ต้องเป็นปีกขวาแน่นอนเพราะว่ามีบูกาโยซาก้าใช่ไหมที่เป็นตัวหลัก มีฟิลโฟเดนอีกฟิลโฟเดนอาจจะถูกโยกไปทางซ้ายแล้วมีโคพาเมอร์อยู่ตรงกลางหน้าเป้าแน่นอนก็คือแฮร์รี่เคน option ในแบบที่พักบอลเก็บบอลได้มีเอวานโทนี่ option ในแบบที่เล่นในพื้นที่ ในเกมที่คู่แข่งมีพื้นที่ให้อังกฤษได้ตอบโต้เนี่ย โอลิวัตกินส์ก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดดังนั้นทางเลือกในแดนหน้าเนี่ยมีสูงมากถ้าเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ แล้วเบอร์สิบโชว์ฟอร์มดีๆผมว่าหนนี้โอกาสอังกฤษเป็นแชมป์มีสูง ประมาณนี้ ดังนั้นการเลือกของเกเรตเซาเกตตัดตัวไปเจ็ดคนหลังเนี่ย ที่ที่รู้สึกว่าน่าเสียดายคนเดียวของผมคือ Jack Grelish เพราะว่าผมว่ากรีลิชมาก่อนโบเว่นไม่ขี้เหร่กรีลิชมาก่อนเอเซ่ก็ไม่ขี้เหร่เอเซ่ดีมากนะแต่ว่ากรีลิช ลูกประสบการณ์แล้วก็ความสำเร็จที่เขามีกับซิตี้อ่ะ มันน่าจะเป็นประโยชน์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ในเกมยากๆในจังหวะที่มันเคี่ยวๆอ่ะผมว่าเขาน่าจะช่วยได้เสียดายแค่ Jack Grelish ที่เหลือผมว่าเซาเกตเลือกตัวดีมากๆแล้วหนนี้ถ้าไม่ได้แชมป์หนนี้ เซาเกตก็โทษใครไม่ได้แล้วทุกคนก็คงจะไปแบบกดดันเกเรตเซาเกตน่าเห็นใจและน่าอิจฉานักเตะอังกฤษชุดนี้เจ๋งจริงๆอ่ะมีโอกาสหรือว่าคุณผู้ชมมองว่ามันมันควรจะต้องมีใครในทีมหรือว่าใครควรหลุดออกจากทีมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ทาง OHOMAE นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ